ตูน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 ตู
เริ่มจากของน้องก่อน
นตู นตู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 น ตูนตูนตูนตู
อ่ะพี่
นตูนตู
ทีทูวัน
นตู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 น
พี่บอกว่าทีทูวัน
ตูนตูน
พี่บอกว่าทีทูวัน
สตาร์ตุโต
วัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ที่ปั๊มอันนี้
อะไรคะ
ของที่อยู่ในถุงนี้ทั้งหมดมีตรงนี้ด้วยมีที่พัดด้วยนะคะ
แล้วมันคืออะไรคะเนี่ยมันคืออะไร
เริ่มจากที่พัด จ้ะ ของขวัญที่ พี่เราซื้อให้จ้ะ
จากไหนคะ
นครกับ <laughs> ไม่ใช่นครนะคะ ซื้อมาจาก พี่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของพี่และที่เราซื้อให้นะคะ
จากไหนคะจากไหน
จาก ญี่ปุ่น
จากที่ไหนคะจากที่ไหน
จากฮันกุค่ะ
ถูกค่ะมา ชิ้นแรกค่ะชิ้นแรก
ชิ้นแรกก็คือพัตเตอร์ยา
ปัตตยาลายอะไรคะ
อันนี้ก็ เอ้ย ลาย Baby Shark ตืดตืดตืด Baby Shark ตืดตืดตืด
<laughs>
อันนี้ เอ้ยอันนี้คืออะไร ที่แบทเทิล ที่บาเจยะ
ปลาเซอร์ยาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ลายอะไรรู้จักปะ
ไม่รู้จัก
ฮัชิวพิงคือ
ฮาชื่อพิงค์นะคะ เคยเห็นแต่ไม่เคยรู้จัก
ว้าวเคยเห็นด้วยเหรอ
อันนี้คือที่พัดโอ้ยเต็มเลย
ขอไปเร็วๆขอไปเร็วๆ
ขออันนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น ที่อันนี้นะคะที่ปั๊มกระดาษอันนี้เราปั๊ม พี่เราลืมกดนะคะถ่ายเดี๋ยวเราจะปั๊มให้อีกครั้ง นี่ <laughs> ปั๊มกลับหลังนี่นะคะ
ภาพไม่โฟกัสเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะไปต่อ
ไปต่อค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือ ก่อน
เคพีบาร่า
คาปิบาร่าอันนี้คือใส่หัวน้องหรือใส่หัวเราคะใส่หัวน้องนะคะ น้องจะไปแว้นที่ไหนเนี่ย
ต้องใส่หมวกกันน็อกเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นที่ใส่เงิน แล้วก็ใส่อันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เอ้ยอันนี้เป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจของนกเพนกวินอยู่ด้านใน
ไหนลองเขย่าไหนลองเขย่า น้ำมันไหลลงปะ
นี่มันต้องหมุนแบบนี้
มันไม่มีวันจมปะ
มันไม่มีวันจม
เลิศเลยล่ะ
ลัดมา
ขอ insert ใกล้
นี่นะคะ
ๆ มันไม่โฟกัสแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ go on.
แล้วก็ของเอ้ยอันนี้รีวิวอันนี้ก่อน อันนี้คือที่ใส่ของของเก่าในอันนั้นนะคะ
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเราต้อง
ใน bathroom มัน broken
อะไรน่ะ
โอเคค่ะ skip ค่ะ อันต่อไปเลยค่ะ
เก็บค่ะและอันนี้ก็คือที่ใส่ของ อันนี้ก็คือไม้จิ้มฟัน
ที่จิ้มผลไม้
ที่จิ้มผลไม้
<laughs> ไม่จิ้มฟัน
นี่นะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้
โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปพิเศษ
The next one is
แล้วก็ อันนี้คือที่พี่เราซื้อมาให้ เอ๊ะ
เป็น Happy Birthday
มันเป็น Happy Birthday
ว่าจะใช้ของปีนี้แต่ว่าอดใช้แล้วเลยวันเกิดมาแล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวจะไปใช้ต่อปีหน้า
พี่เราไม่มา
พี่เราไปทำอะไร
และ พี่เราไปกรุงเทพเอ้ยไม่ใช่ ไป
ไปเข้าค่าย
เข้าค่าย และอันนี้คืออะไรนะพี่
มันเป็นแบบหอยอะ shell อะ
โอเค
shell แบบ glitter
อันพิเศษอันต่อไป
กันแดด
ที่ครีมทาหน้านะคะ กันแดดหรือที่ครีมทาหน้า
โอเคค่ะ
อันนี้ของแม่ อันนี้คือที่ปั๊มให้เป็นรูปมันนี่
รูปอะไร Hello Kitty
ที่ดี
อันต่อไป
ไอ้นี่ไปยังอันนี้คือที่ใส่แป้งสีฟันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เอ้ยอันนี้ไปแล้ว
ต่อไปค่ะ ต่อไป
ไปอันนี้คืออะไร
อันนี้ครีมทาหน้า
ครีมทาหน้านะคะ
โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไป
แล้วก็ที่ใส่เค้ก
ใช่เหรอคะใช่ค่ะ
ใช่
คัพเค้ก เลิศ
แล้วก็อันนี้ที่ใส่เจาะนมไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> นี่คือที่อันนี้ อีกอันนึงหายไปไหน เอออยู่นี่ นี่ นี่ขึ้น
โอเคค่ะ
แล้วก็
อันสุดท้ายยัง
ไม่ <laughs>
แล้วกางเกงล่ะ
ฮะ
กางเกง
ไม่รู้
โอเคค่ะ งั้นอันนี้ต่อ อันนี้อะไร
อันนี้คือที่มันเป็นนี่นะคะ นะคะ คือ อันนี้คืออะไร เออ อันนี้คือที่เป็นผงๆ แล้วก็ใส่อะ
โอ๊ยใครโทรมา
ผงๆแล้วก็ใส่ ผงๆ
อันนี้ is the last one.
อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวกางเกง
ไม่ต้อง ไม่ต้องสวัสดีหลายรอบค่ะ คลิปเดิมเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ใส่เลย
อันนี้คือที่ลืม
แบวมาก ไหนใส่เลย ใส่เลย
นั่งลง พี่นั่งลง
ใส่เลย ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวมา transition transition
แป๊บหนึ่งนะคะ
ทึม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 น่ารักไหมคะ
น่ารักไหมคะ อันนี้เราต้องเต้นท่านี้เต้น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 
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เอา
ไม่ใช่ค่ะ
มา
ต้อง
Say goodbye, say goodbye.
Happy birthday to you ติงติง Happy birthday to you ติงติง Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you ติงติง Happy birthday to you ติงติง Happy birthday to you ติงติง Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you ติงติง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ปิดคลิป
ไม่ปิดคลิป